สวัสดีค่ะทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปและได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะวันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง Pick a Card ในหัวข้อโชคลาภช่วงนี้ของคุณคืออะไรตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วเลือกมา1ใบจาก1ทางซ้าย2ตรงกลางและ3ใบทางขวาสุดนั่นเอง นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโชคลาภช่วงนี้ของผู้ที่เลือกแต่ละใบนั้นคืออะไรกันบ้างนะพร้อมยัง 1 2 3 เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เลือกใบที่1นะคะว่า โชคลาภช่วงนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นไพ่อะไรนั่นเองนะ ใบแรกนะคะเป็น The Justice นะคะ เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานกฎหมายนะคะใครที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมในช่วงเวลานี้นะผลงานของคุณต่างๆนะคะจะได้รับการตอบแทนตามสมเหตุสมผลตามที่คุณได้ทำมา คุณจะโชคดีในเรื่องโชคลาภ เกี่ยวกับงานนะมีคนเอางานมาให้มีคน ช่วยเหลือนะแม้กระทั่งการกู้หนี้ หรือกู้เงินต่างๆนะคะในการซื้อบ้านซื้อรถ นะคุณก็สามารถที่จะทำได้นะคะอาจจะต้องระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดนะขอให้ดูให้ดีนะคะใครที่เคย ถูก เอาเปรียบนะคุณจะได้รับความยุติธรรมในเดือนนี้นะคะต่อมานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นเรื่องอะไรอีกนอกจากเรื่องงานเท่ากับว่าช่วงนี้งานของคุณเด่น เด่นมากๆนะแล้วงานของคุณถามอย่างนี้ดีกว่างานของคุณ จะมาในลักษณะไหน นะคะ งานเด่นและความยุติธรรมโอ้เซนนะคะคือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคนที่มีความสามารถมีอำนาจเนี่ย มีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดและเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณนะผู้หญิงจะคอยให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีถ้าคุณเป็นผู้ชายแต่เกิดคุณเป็นผู้หญิงนะคะก็อาจจะต้องหาความช่วยเหลือจากผู้ชายหน่อยนะแล้ว ทำตัวสวยๆยิ้มหวานๆเข้าไว้นะคะก็จะช่วยให้โชคลาภของคุณมาได้ใน ง่ายขึ้นและไวขึ้นนั่นเองนะ ทำให้คุณถึงขั้นมีชื่อเสียงเลยนะ และใบสุดท้ายนะคะ สรุปแล้วเนี่ย โชคลาภของคุณในเรื่องการงานนี้นะคะให้ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงแล้วมีเรื่องอะไรอีกไหม นะ โอ้ The Hierophant นะคะ ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองตัวคุณนะคะ คุณจะได้พบผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในด้านที่คุณ กำลังต้องการหาคำตอบนะ คุณอาจจะอยากได้งานเรื่องเกี่ยวกับรถ คุณจะได้เจอบริษัท หรือคนที่รู้จักให้ทำงานเกี่ยวกับรถในบริษัทที่คุณอยากได้ นะคะ ได้พบเจอคนที่ให้ความรู้ในเรื่องนี้ คนที่สอนคุณ คนที่จะสามารถเป็นอาจารย์ให้คุณ หรือคนคนนี้จะเป็นทนายที่คอยช่วยเหลือคุณในการ ฟ้องร้องดำเนินการเกี่ยวกับศาลหรือเรื่องกฎหมายนั่นเองนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เก่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้ว เมื่อคุณได้โชคลาภทางการงานอันนี้หรือโอกาสอันนี้เข้ามานะคะ จะเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณไปอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่เราไปที่1ใบแรกนะคะ The Gratefully Aging นะคะ คือถึงเวลาที่คุณจะได้แล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกขอบคุณช่วงระยะเวลานี้ที่เข้ามาหลังจากที่คุณรอคอยมานานนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอะรอคอยมานานและคุณอยากจะได้มานานและคุณจะได้รับอิสระ คุณจะได้รับการช่วยเหลือตรงนี้ให้จบไปนะคะ และใบต่อมา Let's Get some rest นะคะ คุณก็จะได้พักผ่อน ได้มีโอกาสผ่อนคลายมากขึ้นนะ เพราะเขาหลุดออกมา2ใบเลยนะคะ และใบสุดท้ายที่จะเปิดให้ก็คือ Memorial นะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในความทรงจำ ของคุณเนี่ยจะได้ย้อนกลับมา คุณจะได้ สิ่งของที่มีผลกับความทรงจำ ความรู้สึกของคุณ ที่จะช่วยให้แบบ คุณรู้สึกดีและมีความสุขมากขึ้นได้ระลึกถึงอย่างเช่น บางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินของ มรดกตกทอดกันมาอย่างนี้นะคะ ก็จะได้รับคืนมาเป็นเรื่องราวดีๆ เป็นความทรงจำดีๆ ที่ คุณเคยมีร่วมกัน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะต้องนะคะ มูอย่างไรให้ เรื่องโชคลาภของคุณนี้ ปัง และเฮง นะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คุณจะต้องมูอย่างไรนะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ยานโลกนะคะ ในการ เปิดให้นะผู้ที่เลือกใบที่1นะว่าคุณจะต้องมูอย่างไรนั่นเอง เดี๋ยวขอจัดระเบียบแป๊บนึง มา ใบแรกนะคะสำหรับผู้ที่เลือกใบที่1ชุมนุม นะ ใบต่อมา เป็น ภายในนะคะ และใบสุดท้าย เกี่ยวข้องกับ การปลุกเสกโอ้ยอาจจะมีการไล่มนต์ด้วย ใช้เวทมนต์ใช้คุณไสยนิดนึงนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าเขาอ่ะจะบอกว่าให้คุณนะคะลองเข้าไปหาที่ปรึกษา ไม่ได้ให้คุณไปเล่นของนะคือให้คุณไปพบเจอที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ คนที่ สามารถ ช่วยเหลือคุณได้คราวนี้ไม่ได้แค่คนเดียวอะค่ะการที่คุณเข้าไปอะความที่เป็นชุมนุมเนี่ยก็คือ มีหลายคนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องปรึกษาหลายๆคนนะคะอย่าทำร้ายจิตใจตัวเองนะ เรียกว่าอะไรภายในบาดเจ็บเห็นไหมคะภายในบาดเจ็บเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวที่จะเข้าไปปรึกษานะหรือใช้ความเชื่อใช้พลังจิตของคุณนะคุณจะชนะหรือคุณจะได้โชคตรงนี้หรือไม่นะคะอยู่ที่การสวดมนต์นั่งสมาธินะ ใช้จิตเห็นไหมคะคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีความสามารถมีคนที่แข็งแกร่งมากถึงจะสามารถปลุกเสกควายธนูได้เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นคือพลังจิตเขาต้องนิ่งคาถาเขาต้องแน่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จิตใจคุณยิ่งอ่อนแอนะคะพลังงานตรงนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะถ้าคุณสามารถทำให้จิตใจของคุณ หายดีไม่เป็นบาดแผลและเข้มแข็งได้มากขึ้นผู้ที่เลือกใบที่1ทุกอย่าง คุณจะมูได้อย่างดีดังนั้นแล้วเนี่ยขอให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพราะยังไงก็มีไพ่ ไฮโดรเฟนเข้ามานะคะยังไงก็มีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครูบาอาจารย์เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นแล้วหาคนที่มีความเชี่ยวชาญ ปรึกษาหลายๆคนเลยนะคะอย่าทำร้ายตัวเองนะ อย่าโทษตัวเองบ่อยๆนะคะแล้วก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ นะแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางของอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังได้รับชมกันนะคะขอให้คุณโชคดีตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่นะคะผู้ที่เลือกใบที่2นะ ว่า โชคลาภของคุณช่วงนี้คือเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้ที่เลือกใบที่2นั้นโชคของคุณคืออะไรนะ มาดูกันตึ๊บ ว้าวเป็น Wheel of Fortune นะคะต้องมีคนถูกหวยแน่ๆเลยในวันนี้เนี่ย นะดีใจด้วยนะคะคุณจะได้ เงิน มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเป็นโชค ที่ทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ นะจากการขายที่ก็ได้ถูกหวยรวยเบอร์จากผลบุญที่คุณได้ทำเอาไว้ ได้รับมรดกตกทอดได้ที่ดิน ขายบ้าน ขายรถ ได้เป็นเงินก้อนที่จะสามารถทำให้ชีวิตคุณร่ำรวยดีขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะได้รับเงินตามผลบุญที่คุณได้ทำเอาไว้ตามผลของการกระทำที่คุณได้ทำเอาไว้นั่นเอง เรียกได้ว่าเดือนนี้คุณจะโชคดีนะคะ ถ้าใครสอบชิงทุนอยู่นะ ในเดือนนี้ก็คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะได้รับโอกาสในการชิงทุนนี้และได้ไป ต่างประเทศนั่นเองนะอาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะหน่อยนะคะ อยู่ที่คุณว่าคุณขยันอ่านหนังสือมากน้อยแค่ไหน แล้วทำอย่างไรนะคะ ให้ โชคลาภของคุณอันนี้นะ จะเข้าต้องถามว่าโชคลาภของคุณอย่างนี้เนี่ยจะเข้ามาได้อย่างไร จะเข้ามาทางใดนะ The Star นะคะ The Star คือผลงานของคุณ ความโดดเด่นของคุณ ความสามารถของคุณนั่นเองนะ พื้นที่ใกล้น้ำนะคะ บางท่านก็อาจจะได้ที่ดินริมน้ำอย่างนี้นะ คุณมีบ้านริมน้ำหรือเปล่านะคะ คุณมีที่พักอาศัยริมน้ำไหม ผลงานของคุณเนี่ยออกสื่อไหม งานศิลปะของคุณต่างๆนะคะ ได้ออกมาใช้หรือยัง นะ และสุดท้ายนี้นะคะ นอกจาก เรื่องเงินทองที่มาเป็นก้อนใหญ่เป็นกอบเป็นกำตามที่คุณพอใจ จากผลงานของคุณที่เป็นที่เตะตา จึงทำให้เกิดโอกาสความช่วยเหลือตรงนี้เข้ามานะคะ และไปสุดท้ายเนี่ยจะมีเรื่องอะไรเข้ามาอีก The Emperor นะคะ งานหนักนะ ความมีชื่อเสียง ความยิ่งใหญ่บางท่านได้ไปถึงไกลต่างประเทศนะ มีผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเมื่อคุณนะ ได้รับโชคตรงนี้นะคะ จะช่วยให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผู้ที่เลือกใบที่2นะ ใบแรกนะคะ Windfall นะคะ ก็คือคุณจะสามารถใช้เงินก้อนนี้ ที่ได้มาหรือความรู้จำนวนนี้ที่คุณได้มานะคะ ในการปลดหนี้ปลดสิน นะทำให้ชีวิตคุณสุขสบายได้ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง มากขึ้นนั่นเองนะ และใบต่อมานะคะ ขอจัดระเบียบแป๊บนึงนะ โอเค ใบต่อมานะคะเป็น Gift Work นะคะ ก็คือคุณจะได้ทำงานที่เป็นพรสวรรค์ของคุณด้วย นะ ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกตัวคุณที่ด้อยค่าที่รู้สึกแย่ที่รู้สึกไม่ดีให้หายไป นะคะ คุณจะได้รับเหมือนชีวิตใหม่ขึ้นมาเลยนะ และ ใบสุดท้ายนะคะ คือ Heavenly Sign นะคะ ก็คือให้ฟังเสียงสัญญาณจากเบื้องบนให้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ที่คุณนับถือนะคะจักรวาล ท้องฟ้าเบื้องบนเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคอยดูคุณอยู่นะคะจะส่ง สัญญาณบางอย่างเรื่องราวบางอย่างมาให้คุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณสังเกตให้ดีๆนะคะว่าคุณจะเจอ อะไร ในรูปแบบไหนนั่นเองท่านจะส่งมาให้ในรูปแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้ที่เลือกใบที่2คุณต้องมูอย่างไรนะคุณต้องมูอย่างไรให้ โชคลาภของคุณมาไวขึ้นและปังขึ้นเร็วขึ้นสำเร็จได้ไวมากขึ้น ใบแรกนะคะเป็น แก้ตรงจุดนะคุณต้องมองให้เห็นก่อน ว่าปัญหา ของคุณที่มีเนี่ยเมื่อคุณได้โชคลาภมาเนี่ย คุณต้องแก้จุดไหนก่อนเป็นจุดแรกนะคะ และใบต่อมา ทำมาค้าขึ้นนะคะและก็คิดหาหนทางด้วยนะคะว่าคุณถนัดอะไร นะถนัดอะไรต้องทำอะไรแล้วคุณถึงจะทำได้เจริญรุ่งเรือง รวยขึ้นมากขึ้นเพราะอันนี้เป็นนางกวักนะคะคุณอาจจะต้องบูชานางกวักด้วย นะบูชานางกวัก นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญเข้าไปหาสถานที่ที่ดีๆพบปะที่ดีไปตามโอกาสที่เขามาเชิญดูให้ดีนะคะว่าโอกาสที่เข้ามาเนี้ยดีจริงไหมเรื่องที่เขามาเชิญหรือหาบุคคลที่เขาเชื้อเชิญมาเนี่ย เขาเป็นคนที่ดีจริงหรือเปล่าพาคุณไปในทางที่ถูกต้องไหมนะคะต้องเดินไปในทางที่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องอยู่ในบรรยากาศที่ดีสถานที่ที่ดีโอกาสเอื้ออำนวยเรียกได้ว่าตัวคุณต้องพาตัวคุณไปยังจุด เรื่องการเงินหรือความหวังที่คุณต้องการ ให้ถูกต้องถูกที่และถูกเวลานั่นเองนะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางของอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนเอาไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังขอให้คุณโชคดี ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้และตลอดช่วงเวลาที่คุณได้มาเปิดรับชมคลิปนี้นะคะในระยะเวลาดังกล่าวก็ขอให้คุณ บริหารเรื่องราวต่างๆให้ดี และเติบโตขึ้นมาทางทุกๆด้านนั่นเองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ใบผู้ที่เลือกใบที่3นะคะว่าโชคลาภช่วงนี้ของผู้ที่เลือกใบที่3คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นโชคลาภอะไรนะคะ เป็น The Star นั่นเองว้าวแสดงว่าคุณจะได้รับชื่อเสียงนะคะ ผลงานของคุณจะเป็นที่รู้จักทำหน้าถือตานะคะถ้าเกิดใครทำงานเรื่องเกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงนะบอกได้เลยว่าผลงานของคุณเนี่ยจะถูกตาต้องใจเป็นที่หมายปองเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคน นั่นเองนะคุณเรียกได้ว่าคุณจะเป็นที่รู้จักเลยล่ะ นะเป็นที่ยอมรับเป็นเน็ตไอดอลขึ้นมาทันทีทันควัน นะคะเหมือนกับเป็นดาราเลยทีเดียวนะดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูซิว่า แล้ว เรื่องผลงานของคุณนี้นะคะ หรือตัวคุณนี้จะเป็นที่รู้จักเป็นเดอะสตาร์โด่งดังขึ้นมาเนี่ยได้อย่างไร นะมีใครคอยสนับสนุนนะคะ เราดูซิ The Hangman ใน Hangman ก็คือความแตกต่างของตัวคุณและทักษะความชำนาญของตัวคุณนั่นเองที่ เป็นประสบการณ์ของคุณที่ยากจะมีใครทำได้เหมือนคุณ นะโดยเฉพาะผลงานศิลปะต่างๆนะคะถ้าคุณมีทักษะทางด้านแกะสลัก หรือช่างฝีมือบางอย่างนะคุณจะได้รับ การยอมรับเป็นที่เรียกว่าอะไร กล่าวขวัญถึงนะคะแล้วก็ตามหาตัวอย่างมากๆนะผู้ที่เลือกใบที่3เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าขี้เกียจนะคะลองทำผลงานของคุณออกสู่สาธารณชนดูนะแล้วคุณจะอาจจะดังเปรี้ยงป้างเลย ในเวลาไม่นานนี้นะคะและต่อมานะ นอกจากเรื่องการเป็นเดอะสตาร์แล้วศิลปะของคุณศิลปินผลงานของคุณได้รับ การ ยอมรับนับถือนะคะและเป็นที่รู้จักและใบสุดท้ายเนี่ยคือจะมีเรื่องอะไรเพิ่มเข้ามาอีกคะ โอ้ The Hermit นะคะ The Hermit นะ เหมือนคุณจะได้เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้รู้เลยนะคะเป็นครูเป็นอาจารย์ถึงขั้นไปสอนนะบางท่านเนี่ยเขาจะเชิญคุณไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า แล้วโชคลาภอันนี้นะคะจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้ที่เลือกใบที่3ไปอย่างไรบ้างนะ เรามาดูกันว่าชีวิตของผู้ที่เลือกใบที่3หลังจากที่ได้รับโชคเรื่องนี้แล้วนะคะคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ใบแรกนะคะเป็นวอลันเชียนะคะคือคุณจะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นนะเป็นคนที่คอยมาช่วยเหลือคุณ สนับสนุนคุณให้คุณเด่นให้คุณดังผลจากการที่คุณเคยคอยช่วยเหลือเขาไว้ก่อน นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยลองเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับดูนะคะ เมื่อคุณเป็นผู้ให้นะคุณจะได้รับกลับมาอย่างคาดไม่ถึง นั่นเองนะ ใบต่อมานะคะใบแรกเป็นวารัญชีนะ ใช้อำนาจความมีชื่อเสียงของคุณในการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นกระบอกเสียงในทางที่ถูกนะคะและเรื่องราวต่างๆจะดีขึ้นใบต่อมาก็คือ End of an ear นะคะอย่าฟังความข้างเดียวนะ อย่าฟังความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะบางทีคุณก็ไม่ต้องรับรู้ข้อมูลทุกอย่างทั้งหมด ก็ได้ฟังแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆนะคะ อะไรที่เคยฟังมาในอดีตก็อย่าไปเชื่อมากนักเนาะเพราะว่า หูของคุณมีให้รับฟัง คุณค่าต่างๆ เรื่องดีๆสิ่งดีๆและความยุติธรรมต่างๆเนาะใช้หูให้เปิดประโยชน์นะคะอย่าฟังเรื่องไร้สาระอย่าฟังอะไรที่ ไม่โอเคนะคุณจะเปลี่ยนทักษะนิสัยการฟังของตัวคุณไปเลย นะ เมื่อโชคลาภอันนี้มานะคะและใบสุดท้ายนะคะคือ emotion นะ เรื่องทักษะทางอารมณ์คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาเติบโตทางด้านอารมณ์ให้มากขึ้น ความรู้สึกไวขึ้นการกระทำต่างๆอาจจะต้องเก็บเงียบมากขึ้นนั่นเอง นะไม่สามารถที่จะทำอะไรโฉงฉางได้นะคะเมื่อคุณเป็นที่รู้จักแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะผู้ที่เลือกใบที่3คุณต้องมูอย่างไร นะคุณต้องมูอย่างไรให้ชีวิตคุณในเรื่องนี้นะโชคลาภของคุณในเรื่องนี้มาไวขึ้นมาเร็วขึ้น และสำเร็จ ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะใบแรกก็คือ ธาตุไฟสมบูรณ์นะคะต้องกล้าที่จะบุกลุยตะลุยมีความทะเยอทะยานใจกล้าบ้าบิ่นนะคะ ทำออกไปเลยนะแล้วไปทางทิศ ใต้นะคะหันหน้าไปทางทิศใต้นะเซา นะ ก็จะทำให้ตัวคุณ ได้เจอโชคดีบางอย่างนะเดินทางไปทางทิศใต้ก็ได้นะคะ ใบต่อมา โอ้หล่นออกมาพร้อมกันเลยทีเดียวอีก3ใบนะคะ ทางผีผ่านนะคะคุณต้องกล้าที่จะแลกเปลี่ยนนะ แลกเปลี่ยน มุมมองต่างๆนะคะกับผู้คนข้างๆกัน กับ คนที่อยู่ใน ทางที่ ดีและไม่ดีด้วยนะไม่ว่าจะเป็นด้านสว่างหรือด้านมืดคุณก็ต้องกล้าที่จะเรียนรู้มองทุกอย่างในหลากหลายมุมนะคะเพราะใบต่อมาก็คือโลก มองให้กว้างมองให้ไกลมีวิสัยทัศน์ที่ ยาวนานนะมองว่าโลกตอนนี้ไปถึงไหนบ้าง นะคะ ไปถึงไหนบ้างบางท่านอาจจะต้องมีสัญลักษณ์อินทรีหรือสิงโตนะติดโต๊ะไว้ก็ได้นะคะแล้วก็ วาจาที่รุนแรงนะบางทีคุณอาจจะต้องมีความเด็ดขาดทางด้านวาจาบ้างนะคะคำพูดของคุณนะพูดแต่เรื่องดีๆบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจารุนแรงมากเกินไปตรงเกินไป แข็งมากไปนะคะปรับเปลี่ยนให้อ่อนโยน มากขึ้นนะแล้วโอกาสตรงนี้ของคุณจะมาได้ไวขึ้นพูดให้ดีพูดแต่สิ่งดีๆอย่าพูดจาอะไรที่ไม่ดีทำร้ายจิตใจหรือว่าตัวเองตัดโอกาสตัวเองนะคะและทุกๆอย่างเนี่ย จะเข้ามาได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่หมอในทุกๆช่องทางของอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟัง นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เลือกใบที่3มีโชคดีตลอดเดือนพฤษภาคมนี้และตลอดทุกครั้งที่เข้ามาได้รับฟังแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ประสบความสำเร็จ เด่นดังอย่างที่คุณได้ตั้งใจบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ